เขาว่า ลอยกระทง แล้วดวงจะดี มันจริงไหมเนี่ย คนไหนลอยกระทง จะถูกรางวัลที่หนึ่ง พระเจ้าจอร์จ ลอยกาแฟนี่แหละ ลอยกาแฟ คนไหนลอยกระทงจะถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้อยากไปลอยวันละสามรอบ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาร่วมรำวง